สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพรรณานิคม ภายใต้การบริหารงานของนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน สามสิบสี่ คน ได้ขับเคลื่อนตามนโยบายและจุดเน้นดำเนินงานสำนักงานกศน.และแผนปฏิบัติการของกศน.อำเภอพรรณานิคมดังนี้การขับเคลื่อนตามนโยบายเร่งด่วน โครงการพาน้องกลับมาเรียนสำนักงานกศน.กศน.อำเภอพรรณานิคมได้มอบหมายให้คณะทำงานลงพื้นที่ ติดตามผู้เรียนให้กลับมาเรียนสู่ระบบการศึกษา และบันทึกข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันพาน้องกลับมาเรียน ซึ่งมีจำนวนนักศึกษาที่หลุดออกจากในระบบการศึกษาจำนวน สี่ คน ติดตามพบตัว สาม คน ติดตามไม่พบตัว หนึ่ง คน ติดตามเข้าสู่ระบบการศึกษาได้จำนวน สอง คน โครงการกศน.ปักหมุดกศน.อำเภอพรรณานิคมได้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการการขับเคลื่อนการดำเนินงานกศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาสสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนครประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อขับเคลื่อนนโยบายการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่ไม่ได้รับอยู่ในระบบการศึกษาและจัดทำข้อมูลโดยมีกลุ่มเป้าหมายพิการทั้งสิ้นจำนวน ห้าสิบห้า คน ติดตามพบตัวจำนวน ห้าสิบห้า คน กลุ่มเป้าหมายนำเข้าสู่ระบบฐานการศึกษาจำนวน ห้าสิบห้า คน กลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการพัฒนาส่งต่อเข้าสู่ระบบการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คนโครงการสถานศึกษาปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center กศน.อำเภอพรรณานิคมได้เข้าร่วมการประชุมชี้แจงการใช้ระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาคณะบุคลากรครูของสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เพื่อสร้างความเข้าใจในการขับเคลื่อนตามนโยบายในการช่วยเหลือผู้เรียนนักศึกษาให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีความสุขและรับการปกป้อง คุ้มครองความปลอดภัย โดยกศน.อำเภอพรรณานิคม ได้มีการประชาสัมพันธ์ให้แก่นักศึกษาและประชาชน บุคลากรให้รับทราบถึงแนวทางปฏิบัติ การแจ้งเหตุช่องทางต่างๆในระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center การดำเนินงานตามแผนงานโครงการ แผนงานยุทธศาสตร์สร้างความเสมอภาคทางการศึกษา กศน.อำเภอพรรณานิคมได้มีการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักสูตรกศน.พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีโครงสร้างหลักสูตร สาม ระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษามีนักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบแปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมีนักศึกษาลงทะเบียนจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายมีนักศึกษาลงทะเบียนจำนวน เจ็ดร้อยหกสิบสี่ คน รวมทั้งสิ้นมีจำนวนนักศึกษา หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม คน แผนงานยุทธศาสตร์พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน กศน.อำเภอพรรณานิคมมีการจัดส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรครู ได้เข้ารับการพัฒนาฝึกอบรมให้ความรู้ ความเข้าใจ และมีทักษะในการใช้เทคโนโลยี ตามโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยงจากออนไลน์สู่ออฟไลน์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ในการนำไปประยุกต์ใช้ในสถานศึกษา และแนะนำความรู้ไปขยายผลให้กับนักศึกษาและประชาชนทั่วไป กลุ่มเป้าหมาย ให้มีความรู้มีทักษะในการใช้เทคโนโลยี ใช้ประโยชน์ทางเทคโนโลยีช่องทางการสร้างรายได้และสร้างอาชีพ โดยมีผู้เข้าร่วมและผ่านอบรมทั้งสิ้นจำนวน สามร้อย คน แผนงานยุทธศาสตร์พัฒนาศักยภาพคนตลอดชีวิต โครงการจัดส่งเสริมและจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ กศน.อำเภอพรรณานิคมได้จัดและส่งเสริมสนับสนุนในรูปแบบกิจกรรมพัฒนา ทักษะชีวิตในสี่มิติ เพื่อพัฒนาบุคลากรครูให้มีความรู้ความสามารถจัดกิจกรรมได้ อีกทั้งยังมีการขยายผลการจัดกิจกรรมฝึกอบรม ให้ความรู้กับผู้สูงอายุ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตสี่มิติได้แก่ มิติสุขภาพ มิติเศรษฐกิจ มิติสภาพแวดล้อม และมิติสังคม ให้กับกลุ่มเป้าหมายที่เข้ารับการอบรมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน ผ่านการฝึกอบรมจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน แผนงานยุทธศาสตร์เพื่อสนับสนุนด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กศน.อำเภอพรรณานิคมได้จัดส่งเสริมสนับสนุนให้กศน.ตำบล จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โดยได้แบ่งกิจกรรมเป็นสามรูปแบบดังนี้ กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง มีกลุ่มเป้าหมาย หนึ่งร้อยสามสิบหก คน ผ่านกิจกรรม หนึ่งร้อยสี่สิบ คน แบบชั้นเรียนวิชาชีพจำนวน สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป มีเป้าหมาย สองร้อยสิบสาม คน ผ่านกิจกรรม สองร้อยยี่สิบห้า คน หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพจำนวน ยี่สิบสี่ คน มีผู้ผ่านกิจกรรม สามสิบ คน แผนงานพื้นฐานด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบห้า กศน.อำเภอพรรณานิคมได้ดำเนินการจัดกิจกรรม ส่งเสริมสนับสนุนตามแผนงานพื้นฐาน ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ดังนี้ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน เจ็ดสิบเก้า คน กิจกรรมการศึกษาเพื่อเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน สี่สิบสาม คน กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน สี่สิบเก้า คน ห้องสมุดประชาชน กศน.อำเภอพรรณานิคม มีห้องสมุดประชาชนในการกำกับดูแลจำนวนหนึ่งแห่ง มีผู้เข้ารับบริการห้องสมุดประชาชนอำเภอพรรณานิคม จำนวน สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คน บ้านหนังสือชุมชน กศน.อำเภอพรรณานิคมได้จัดส่งเสริมสนับสนุน เสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์ โดยมีการจัดตั้งบ้านหนังสือชุมชนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า แห่ง มีผู้เข้ารับบริการทั้งสิ้น สามพันสองร้อย คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บริการเคลื่อนที่รถโมบาย มีจำนวนผู้รับบริการทั้งสิ้น สามพันสองร้อย คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ คน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กศน.อำเภอพรรณานิคม ได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด มีจำนวนผู้รับบริการทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คน